ตอนที่65หืม ฮ่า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  ฮะ ไม่แกล้งท่านแล้ว เจ้านาย ท่านช่างน่ารักจริงๆ ออสติน ออกัส เจ้ากำลัง ล้อเล่นกับข้าหรือ เจ้า อะไรกัน เจ้านาย หน้าของท่านยังมีแผลอยู่ ข้าเข้ามาไม่มีจุดประสงค์อื่นใด เพียงแค่อยากจะทายาให้ท่าน แกว่งไปมา ข้าเจ้าชายอาเซริล ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เก่งกาจที่สุดในเหล่าแวมไพร์ จึงไม่จำเป็นต้องทายาแบบนี้ เพื่อให้หายหรอกนะ แต่ราชาผู้ยิ่งใหญ่ก็บาดเจ็บเป็นเหมือนกันนะครับ เจ้า ข้าหวังว่าเจ้านายท่านยังคงรักษาความแข็งแกร่งของราชาปีศาจไว้ได้ตลอดไป แต่ ก็หวังเช่นกันว่าท่านจะถนอมตนเอง อย่าเพิกเฉยต่อสุขภาพของตัวเอง และรู้สึกว่า ถึงจะบาดเจ็บก็ช่างหัวมัน ท่านมีกลุ่มคนที่รักศรัทธา ข้าคิดว่าพวกเขาก็หวังว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับท่าน พูดซะยืดยาว งั้นตัวเจ้าล่ะ เจ้าก็เป็นห่วงข้ามากใช่ไหม แน่นอน ข้าเป็นสาวกที่แข็งแข้งครัก ที่สุดของท่านตั้งนานแล้ว <coughs> นั่นเพราะเจ้าสายตาแหลมคม มาเป็นสาวกของข้า มีข้าคอยให้พรเจ้าอยู่ ในบรรดาแวมไพร์ทั้งหมด เจ้าสามารถเดินยืดอก ซึ่งเป็น ประโยชน์กับตัวเจ้าเอง ครับ เป็นความโชคดีของข้าที่ได้พบเจ้านาย หวังว่าในอนาคตเจ้านายจะปกป้องข้ามากๆขึ้นถึงจะดี เพียงแค่เจ้าเชื่อฟังข้า แน่นอนว่าข้า เดี๋ยวก่อน ออสติน เมื่อก่อนที่เจ้าพูด ว่าก่อนที่เจ้าได้พบกับลีออง เจ้าได้รับบาดเจ็บมาก่อนแล้ว ใครทำร้ายเจ้า มนุษย์หมาป่าตนหนึ่ง มนุษย์หมาป่า นั่นไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับเจ้าหรือ มันเป็นใคร ทำไมต้องทำร้ายเจ้าด้วย เพราะอะไร <laughs> คงจะเพื่ออำนาจจุดสูงสุดนั่นแหละ